ยังไงดี ยังไงดีลูก
อ้ายก็หวง อยู่ในปาก
แล้วของมาตาอยู่ไหนเอาลงอยู่ตรงนู้น
อืม ออกแม่หนูศูนย์
หนูไม่อยากใส่ค่ะ
เออ ทาศูนย์เมื่อกี้เอาพระท่านเลย ใส่ เอาเลียนแบบอ้ายละบานอ่ะหนูศูนย์ค่ะ มาตา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยไหนทำยังไงดิ
อ้วนอ้วน อ่ะ หนูศูนย์ค่ะ แม่สิพาไปอาบน้ำ อ่ะ หนูศูนย์
ปักมา
ส่วนของแต่ของเล่นครับนั่น
แม่ ดูบอกว่าปัก
เออ
มันนั่งเลยไม่อยาก
หนูจะไปว่ายน้ำไหมจะไปอาบน้ำไหมจะไปอาบน้ำไหมคะ มาตะจะไปไหมเอ้าอ้ายอยากไปแต่ว่าน้องนี่ น้องมีปัญหาเอ้าของอ้ายเขาไต่
ไปแล้วไม่ไปยังไม่ไป
ไปเอาเอายังยังยังอยู่ หนูไม่ชอบค่ะ หนูไม่อยากใส่ค่ะ เอาออกให้หนูค่ะ หนูไม่อยากใส่หนูอ้วนแล้วค่ะมันครับ
น้ำหมดอีกแล้วแม่
นั่น ปุ่นอ่ะอุ้ยหนูศูนย์ค่ะหนูศูนย์ มาตราศูนย์ค่ะเอาออกแม่มาตราศูนย์ศูนย์ค่ะเอาออกค่ะเอาออกบ่เอาค่ะมันขับเลย มันขับนั่นแหนนอิงติ้งอยู่เอาออกศูนย์ค่ะศูนย์
ตลกอ่ะมันตา
<laughs> ต้องใส่ลูกเพราะหนูจะต้องไปอาบน้ำลูก
มาตา
ไปให้แม่แป้งพาไปอาบน้ำลูกให้แม่พาไปอาบน้ำนะ
เดี๋ยวมันมีใครใหญ่ออกนิดนึง
อ่า เออก็ยังชั่วหน่อย จะพาไปอาบน้ำทั้งสองตัวเลยวันเนี้ย
ดีขึ้นไหมลูก ดีขึ้นยัง
เออดีขึ้นอีหลีล่ะเอาแต่ก็ยังศูนย์อยู่คุณอ่ะ
มันเครื่อง
อ่า
เอาออกเองนะความสามารถพิเศษทำเองเด้อ
เอามุดละบาน
แต่ไม่เพื่อนแล้ว
เอา เอาไม่ได้เล่นลูกเตรียมตัวไปเตรียมตัวไปอาบน้ำลูกไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
นะ
เตรียมตัวอาบน้ำลูก
วันลูก
มีคุณใส่ลูกมีคุณแต่งตัวเร็วไปคุณคุณแต่งตัวลูกไป มาเรื่องหน่อยสิลูก
มาหลูยังเลย
ให้พี่เขาแต่งตัวแต่ได้ไปอาบน้ำสักทีนึงไป มาตา น็อตเพ
นิ่งเลยเสียงยายมีอำนาจจริง
ว้ย น็อตเพ ครับเนี่ยยังอีก ให้พี่แต่งตัวก่อนให้พี่พี่แต่งตัว มีคุณแต่งตัวครับเดี๋ยวไปอาบน้ำนะลูกนะมีคุณคนเก่งมีคุณกู๊ดบอย
เก่งจังเลย เก่งจังเลยเด็กคนนี้
ปุ่นไปหยาดในปากอ้ายหุ่นของเด่น
มาตาเดี๋ยวพี่ก็ผิดไหนไม่รู้น่ะ
ว่าใจมันวุ่นวายคักอะพูน่ะ
จะออกโอ๊ย
พูน่ะ
มันเป็นอย่างอื่นเหรอติงานเจี๊ยบคุยจังได
คักบอหวานเลี่ยมโต๊ะ
เข้าตรงนี้เลย
เลี่ยมโต๊ะ
นี่ก่อนเดี๋ยวมามีไป เปิดให้น้องให้น้องขึ้นรถ
เออเอาน้องขึ้นรถก่อน ตาขึ้นรถก่อนแล้วมี
พี่อ้วนพี่อ้วนอยู่กับยายก่อนลูก
พี่มีคุณ waiting ลูกมีคุณ waiting ก่อน คุณ
มาตาเอ้ย
ให้มาตาขึ้นรถก่อน แล้วค่อยมีคุณ
คุณ ไปอยู่กับยายอยู่กับยายก่อนไป คุณครับอยู่กับยายก่อน
ยายก็ไม่ไหว ให้แป้งแป้งพาไป Wait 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 sit down ครับครับ wait ก่อน wait ก่อน มีคุณก็ได้ไปเหมือนครับครับครับ wait ลูก wait wait เดี๋ยวก็ได้ไปเหมือนกันค่ะ คอยก่อนนะ ให้น้องขึ้นรถก่อน ตาขึ้นรถก่อน เดี๋ยวพี่แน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 ่ เอ๊ะ ทำไมไม่ฟังยาย ให้น้องขึ้นรถก่อน รู้แล้วครับ รู้แล้ว ครับเก่งเก่ง มีคุณเก่ง ครับครับรู้แล้วรู้ wait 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 sit down sit down ลูก sit down wait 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 ครับ wait เดี๋ยวมาลูกเดี๋ยวมา เดี๋ยวมารับเดี๋ยวแป้งแป้งมารับลูกคอยก่อนนะคนเก่งครับ wait ลูกคอยก่อน คอยก่อนลูกคอยก่อน listen ยายยาย listen ยายยาย you have to wait ฝีมือหลาน ตะกุย เมื่อเลยกระจก บ่มีปีบ่มีเงาเลยค่ะพี่น้อง จะย่างสกปรกเต็มไปหมดอุยุอาญาเฮือนยายหลีหาความเป็นระเบียบบ่มีค่ะ เออ เดี๋ยวได้ไปแล้วลูกเดี๋ยวได้ไปทีเนี้ย เห็นไหมแม่มารับแล้วนั่นน่ะ เออ รอ คนเก่ง ไปลูกไป ไปอาบน้ำลูก ไปแล้วผู้อ้ายน้องถ่ายอยู่ทั้งรถล่ะที่นี่อ้ายต้องขึ้นรถต่อ ยายหลินบ่ไปนำกับพี่น้องยายหลินบ่ไหว เพราะว่าเอาเพิ่นไปอาบน้ำแล้ว อันแป้งก็ต้อง ไปรับอ่าลูกสาวใหญ่อีกอยู่หม้องทำงานยายหลินขี้คร้านไปอยู่เรือนดีกว่า ตบตีกับหลานมาดนล่ะค่ะบ่ไหวพักผ่อนค่ะขอเวลานอกมื้อนี้